ประชุมนัดสุดท้ายก่อนสิ้นปี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นชูธงผลักดันไดโนเสาร์ Khonkaen Global Geopark การประชุมกรมการจังหวัดขอนแก่นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถือเป็นนัดสุดท้ายก่อนสิ้นปี ภายหลังดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น มอบรางวัลสลากกาชาดสมนาคุณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้ขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ที่ช่วยกันขับเคลื่อนจนกระทั่ง จังหวัดขอนแก่นได้รับรางวัลเลิศรัฐติดต่อกัน สาม ปีซ้อน สะท้อนความร่วมมือของหน่วยงานในจังหวัดขอนแก่น ขอบคุณที่สามารถจัดการเลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อย กำชับทุกหน่วยงานรณรงค์ลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เน้นการติดตั้งไฟตามถนนซอกซอยต่างๆ ให้มีแสงสว่าง มีความปลอดภัย ตั้งด่านคัดกรองโควิดรวม ห้า อำเภอ อำเภอพล เขาสวนกวาง ชุมแพ แวงใหญ่ และแวงน้อย การประกาศมาตรการต่างๆ ในการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด จะต้องคำนึงถึงผลกระทบ มีความยืดหยุ่น พิจารณาแต่ละพื้นที่ตามความจำเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นยังชูธงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เร่งขับเคลื่อนผลักดันขอนแก่นอุทยานธรณีระดับโลก หรือ Khonkaen Global Geopark และบูรณาการส่วนราชการทุกภาคส่วน เพื่อขอรับการประเมินรางวัลเลิศรัฐ โครงการโดดเด่นคือ โครงการไทยฤทธิ์พิชิตความพิการ ซึ่งเป็นโครงการของโรงพยาบาลสิรินธร นอกจากนี้ยังต้องเร่งขยายโครงการ Smart City จากในตัวเมืองขอนแก่นไปยังอำเภอชุมแพ ซึ่งมีศักยภาพและความพร้อม และปีหน้าจะเป็นปีแรกที่จังหวัดขอนแก่น จะผลักดันให้มีงานแห่เทียนพรรษา เพื่อสร้างอัตลักษณ์ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีพุทธอีกด้วย